สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามวิธีกันเลยค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุในการออกเสียงลงคะแนน คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เขาก็ได้จัดให้เป็นกรณีพิเศษค่ะ ก็คือให้มีการช่วยเหลือในการออกเสียงลงคะแนนภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งค่ะ ในการให้ความช่วยเหลือดังกล่าว ต้องให้บุคคลนั้นได้ออกเสียงลงคะแนนด้วยตนเองตามเจตนาของบุคคลนั้นนะคะ เว้นแต่ลักษณะทางกายภาพทำให้คนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้ ให้บุคคลอื่นหรือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเป็นผู้กระทำการแทนได้นะคะ โดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนั้นค่ะ ทั้งนี้ให้ถือเป็นการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับ ข้อมูลสถานที่เตรียมการจัดให้มีที่เลือกตั้งพิเศษสำหรับคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุค่ะ มีจังหวัดไหนบ้าง และก็มีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มกันที่กรุงเทพมหานครก่อนเลยค่ะ กรุงเทพมหานครมี2แห่งด้วยกันนะคะ ก็คือที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค และสถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางแคค่ะ ส่วนกาญจนบุรีมีที่สถานสงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารีนะคะ จันทบุรีค่ะ อยู่ที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านจันทบุรี ฉะเชิงเทรามีที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบางปะกงค่ะ ต่อมาชลบุรีค่ะ ชลบุรีมีที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางละมุง มีที่มูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการอำเภอบางละมุง และก็สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญเวชค่ะ ต่อมาค่ะที่เชียงใหม่นะคะ มีที่สถานสงเคราะห์คนชราวัยทองนิเวศอำเภอแม่แตงค่ะ ส่วนจังหวัดตรังมีที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านศรีตรังนะคะ นครปฐมมี2แห่งด้วยกันค่ะ ที่สถานสงเคราะห์คนชรานครปฐมและสถานสงเคราะห์คนชราเฉลิมราชกุมารีค่ะ นครพนมมีที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุอำเภอท่าอุเทนนะคะ ส่วนนครสวรรค์สถานสงเคราะห์คนชราบ้านเขาบ่อแก้วค่ะ นนทบุรีอยู่ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมินะคะ ปทุมธานีมี2แห่งด้วยกันค่ะ ที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งชายธัญบุรี และศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุปทุมธานีค่ะ พระนครศรีอยุธยามีที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ วาสนเวศ เพชรบุรีมีที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งกลุ่มสแกจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ส่วนภูเก็ตมีที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุภูเก็ตนะคะ มหาสารคามมีที่สถานสงเคราะห์คนชรามหาสารคามค่ะ ยะลาอยู่ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านทักษิณ ส่วนลพบุรีอยู่ที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านลพบุรี ลำปางอยู่ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุลำปาง ศรีสะเกษอยู่ที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งปรือใหญ่ สงขลาอยู่ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดสงขลาค่ะ สมุทรปราการอยู่ที่ศาลคุ้มครองและพัฒนาคนพิการพระประแดงค่ะ และสุดท้ายก็คืออุบลราชธานีอยู่ที่ศาลคุ้มครอง เช็คต่อเนื่องค่ะ และสุดท้ายจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านอุบลฮักแพงค่ะ นี่คือทั้งหมด 28 แห่งนะคะ 23 จังหวัด 28 แห่งทั่วประเทศนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้พิการ ผู้ทุพพลภาพ และก็ผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ ทุกคะแนนเสียงก็มีความหมายมากๆกับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ